สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายตีสิมาทำความสะอาดหม่องสิตากข้าวก่อนเด้อ แล้วลุนหมู่ละปีนี้เกี่ยวข้าว แล้วลุนหมู่หมดลุนหมู่เนาะ ยามกินก็ได้ ทำความสะอาดไว้ก่อน หินมันหลาย หินหลาย ย้านแข้วหัก พี่น้องเอ้ย ยามสีก็ได้ คันบ่ปัดบ่กวาด ปัดเป็นแปนไว้ก่อน พะลานหินนี่ ไปสตากข้าว เด้อ ตากข้าวดีๆ เด้ บ้านตาดทองพี่น้อง ในหญ้ามันหลาย หินก็หลาย ทำความสะอาดไว้ กวาดออกดีๆ แล้วจั่งสิปูผ้า กวาดออกแล้วก็ปูผ้าไว้ตัวบัด ปูผ้าไว้ถ้ารถแก่ข้าวมา ปูผ้าลานไว้เรียบร้อย รอแต่ข้าวมาเทอย่างเดียวบัด